สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปกิกกี้นะคะ หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมารีวิวแล้วก็มาเช็ค ต้นไม้ที่กิกกี้ใช้วัสดุปลูกนะคะ โดยใช้ดินแกลบขี้ไก่สูตรคุณยายข้างบ้านค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกิกกี้ได้แยกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ต้นลูกค่ะทุกคนและทดลองใช้ดินแกลบค่ะ ปรากฏว่าผลที่ได้ต้นใหญ่ใบสวยก้านแข็งแรงมากๆเลยค่ะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ และที่เห็นชัดเจนแล้วก็ได้ผลแบบเกินคาดค่ะ ก็มาทดลองกับ กวักมรกตค่ะทุกคน โดยเฉพาะกวักมรกตด่างเนี่ยนะคะขอบอกเลยค่ะว่าเป็นกวักมรกตที่ใครๆก็หมายตาแล้วก็อยากจะเอาไปทดลองปลูกนะคะ ซึ่งที่บ้านกิกกี้นะคะก็เป็น อีกกลุ่มที่กิกกี้ให้ความสนใจเพราะว่ากิกกี้ก็ชอบกวักมรกตเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตด่างนี่ถือว่า จากข้อมูลที่กิกกี้ได้ข้อมูลจากหลายๆคนนะคะเขาบอกว่ากวักมรกตโตช้านะคะ โตช้าใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้แต่ละยอดแต่ละ ต้นนะคะ แต่ละก้านเนี่ยใช้เวลานานมากแต่จากประสบการณ์ตรงนะคะ เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกิกกี้ได้ใช้ดินซึ่งเป็นดินแกบขี้ไก่นะคะ มาโรยที่กระถางนี้นี่คือใบเดิมนะคะทุกคนใบเดิมใบเล็กๆเองค่ะทุกคน พอหลังจากกิกกี้โรยแค่ 2 เดือนค่ะทุกคน หลังจากนั้นค่ะก็มีต้นใหม่นะคะ มีต้นใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ กวักมรกตด่างเนี่ยใบสวยลายสวยแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ ก้านแข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้กำลังมี ต้นใหม่นะคะกำลังโผล่ขึ้นมาค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่กิกกี้ได้ค้นพบว่าสูตรดินแกบขี้ไก่ซึ่งเป็นดินปลูกที่หาง่าย มีในชุมชนและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องซื้อราคาแพงค่ะ ก็สามารถเอามาดูแลต้นไม้ที่บ้านของเราได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตนี่แหละค่ะทุกคนถือว่าเป็นอีกต้นที่กิกกี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าโตช้าใช้เวลานานมากนะคะ ทุกคนนานมากกว่าจะได้แต่ละต้นค่ะ นี่คือต้นเก่าค่ะทุกคนต้นเก่าใบเล็กๆกิกกี้เปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนต้นใหม่ค่ะทุกคนไม่กี่เดือนค่ะโผล่ขึ้นมาสวยงามมากค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่กิกกี้ ได้มีการยกยอดออกไปนะคะ ปรากฏว่าพอยกยอดค่ะทุกคนต้นใหม่นะคะ กวักใบโพค่ะทุกคน นางกวักใบโพ มีต้นใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วอวบต้นสวยค่ะทุกคน ดังนั้นกิกกี้ก็เลยต้องมาเดินสำรวจค่ะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีกวักใบโพนะคะ ที่เป็นลักษณะที่เราไม่เคยได้ดูแลยกยอดหรือว่าแยกขยายกี่ต้นกี่กระถางค่ะ ทำให้วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราพลาดไปแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ใส่ใจ นางกวักใบโพนะคะ ที่ผ่านมากิกกี้ก็ปล่อยไว้บริเวณข้างๆบ้านแบบนี้แหละค่ะทุกคน กรณีแบบนี้คือ น่าจะเป็น อีกต้นที่เราสามารถที่จะยกยอดขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการเช็คว่าต้นนั้นน่ะนะคะ มีไข่เยอะหรือน้อย หรือว่า สามารถที่จะแยกขยายด้วยไข่ได้หรือไม่ก็ดูที่ใบก้านนี่นะคะทุกคน ถ้าใบเล็กๆแบบนี้เนี่ย แน่นอนเลยค่ะ คือเขาเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยง ไข่หรือว่าบริเวณที่อยู่บริเวณใต้รากนะคะ กิกกี้ก็จะทำการรื้อนะคะ แล้วก็ยกยอด แล้วก็เปลี่ยนดินปลูกด้วยนะคะ ดินปลูกกลุ่มนี้ก็เป็นสูตรที่กิกกี้เคยทำก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งผลที่ได้ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่ากิกกี้ไม่ถนัดวิธีสมัยใหม่นะคะ ก็จะไปเรียนรู้วิธีดั้งเดิมของคุณยายนะคะ เพราะว่ากิกกี้ก็อยากลดต้นทุนในการใช้วัสดุปลูก ก็ไม่มีทุนมากในการที่จะซื้อดินภูเขาไฟ หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ ที่เขาว่ามาดีนะคะ อาจจะดีสำหรับคนที่ มีความพร้อมนะคะ เรื่องการซื้อวัสดุปลูก แต่สำหรับกิกกี้เนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเลือกวัสดุปลูกที่มีอยู่ในชุมชนในท้องถิ่นนะคะ ได้แบบว่าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนในชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านกิกกี้ โดยเฉพาะที่บ้านกิกกี้เนี่ยถือว่าเป็นอีก บ้านนะคะที่ชอบปลูกต้นไม้ ดังนั้นวัสดุปลูกถ้าเราลดต้นทุนได้แต่ได้ผลดีเกินร้อยก็น่าที่จะทดลองนะคะสำหรับวัสดุปลูกที่ใช้ดินแกลบขี้ไก่ค่ะ ซึ่งแต่ละต้นที่กิกกี้ใช้ดินแกลบขี้ไก่ในช่วงพักหลังเนี่ยรู้สึกว่าก้านใหญ่ก้านโตแล้วก็ มีการเจริญเติบโตที่เร็วมากนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้จากคุณยายข้างบ้านค่ะ ก็เอามาประยุกต์ใช้กับที่บ้านของเรานะคะ อันไหนที่ลดต้นทุนแต่ได้ผลแบบเกินร้อยเนี่ย เราก็น่าที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีทุนทรัพย์นะคะ มีเงินซื้อ วัสดุปลูกราคาแพงๆ หรือว่าที่คนสมัยใหม่เขานิยมปลูกก็ถือว่าเป็นอีกวิธีที่ดีเหมือนกัน อาจจะดีมากกว่าวิธีของกิกกี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็เลือกตามสภาพความเหมาะสม แล้วก็ตามกำลังของเราที่สามารถที่จะดูแลต้นไม้ให้สวยงามนะคะ และนี่ก็คือกวักนะคะ นางกวักใบโพธิ์ที่มีลักษณะใบด่างนะคะ ก็ต้นใหญ่ใบโตแล้วก็ต้นสวยด้วยนะคะ ซึ่งกิกกี้ก็ใช้ดินแกลบขี้ไก่นี่แหละค่ะ โรยบริเวณโคนต้นแล้วก็บริเวณกระถางนะคะ หรือบางกระถางกิกกี้ก็อาจจะรื้อกระถางแล้วก็ใส่ดินแกลบขี้ไก่นะคะ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งบางต้นกิกกี้ก็ไม่อยากรื้อค่ะทุกคน กิกกี้ไม่อยากรื้อกิกกี้ก็ใช้วิธีการดูแลก้านดูแลใบให้ใบใหญ่ใบโตต้นสวยด้วยการโรยด้วยดินแกบขี้ไก่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังคิดนะคะว่าที่บ้านของเราเนี่ยนะคะ ต้นไม้ที่บ้านของเราอาจจะแบบว่าชอบดินแบบว่า บ้านๆดินแบบว่าธรรมดาดินแบบไม่ไฮโซนะคะ ก็คงจะเป็นสิ่งที่กิกกี้ต้องศึกษาเรียนรู้ต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ